สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้วกับ iPhone 16 Pro Max สีใหม่ล่าสุด ไทเทเนียมทะเลทราย ซึ่งผมสั่งจาก Apple Store ออนไลน์โดยตรง มาส่งถึงบ้านแล้วครับ ตัวกล่องบางทีเดียว ด้านหน้ากล่องจะเป็นรูปตัวเครื่องสวยมาเลยครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นข้อมูลต่างๆของ iPhone รุ่นนี้ ด้านหลังนี้บริเวณแถบดึงเพื่อเปิดกล่อง Apple ยังคงซ่อนโฮโลแกรมเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันการถูกแกะกล่อง แล้วแอบเปลี่ยนแถบดึงของปลอมที่ทำขึ้นมาเองมาติดทับ ให้ดูเหมือนกล่องใหม่ ซึ่งเราสามารถตรวจดูโฮโลแกรมที่ซ่อนอยู่นี้ด้วยไฟ UV ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแถบด้านบนจะมีโลโก้ Apple คำว่า iPhone และ QR Code ซ่อนอยู่ และด้านล่างก็จะมี QR Code ซ่อนอยู่เช่นกัน เราไปแกะกล่องเราไปดูข้างในกันเลยครับ ตื่นเต้นแล้ว เมื่อเปิดฝากล่องออกมาข้างในมีตัวเครื่อง สีสวยถูกใจเลยครับ ดีใจที่สั่งสีนี้มา ชอบโทนสีนี้ตั้งแต่เห็นในงานเปิดตัวแล้วครับ สำหรับ iPhone 16 Pro Max มีน้ำหนัก 227 กรัม ถือในมือกระชับมือพอดีมือมากๆเลยครับ เราไปดูข้างในกล่องกันก่อนครับ ข้างในกล่องจะมีสายชาร์จแบบ USB-C เป็น USB-C สายถักสีขาวแข็งแรงทนทาน พร้อมเข็มแทงถาดซิม ด้านล่างจะมีเอกสารซึ่งปีนี้เอกสารจะเป็นรูปวงรี พร้อมแถบด้านนอก ไม่ได้เป็นซองสี่เหลี่ยมจัตุรัสโค้งมนเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ที่สำคัญไม่มีสติ๊กเกอร์โลโก้ Apple ในกล่องแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ iPad ก็ไม่แถมสติ๊กเกอร์แล้วเช่นกัน แต่ก็มีข่าวว่าถ้ารับเครื่องที่ Apple Store สามารถขอสติ๊กเกอร์ได้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไปรับเครื่องที่ Apple Store ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูได้นะครับ สำหรับ iPhone 16 Pro Max ตัวเครื่องของปีนี้จะใหญ่กว่าปีที่แล้วเล็กน้อย ด้วยหน้าจอขนาด 6.9 นิ้ว ในขณะที่ iPhone 15 Pro Max หน้าจอจะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว สำหรับขอบสีดำรอบๆจอบางลงอีกด้วยครับ ตัวเครื่องสวยเลยครับ ที่สำคัญมาพร้อมกับ Camera Control หรือตัวควบคุมกล้องด้านข้างขวาของตัวเครื่อง ซึ่งสามารถกดได้ กดค้างได้ แต่แล้วลากนิ้วเพื่อสั่งงานได้ ซึ่งทำให้การถ่ายภาพง่ายขึ้น เข้าถึงเครื่องมือด้านถ่ายภาพและวิดีโอได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งในคลิปหน้าผมจะพาไปดูวิธีการใช้งานกันครับ เพื่อนๆที่สั่งจองเครื่องกันไว้ ได้เครื่องกันหรือยัง สั่งรุ่นไหนสีไหนกันไว้ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ